วันนี้พวกผมก็มาอยู่ที่บ้านเพื่อนครับ บ้านนาริศ วันนี้เราจะมาทำภารกิจขุดแมงมันดำดินกันครับวันนี้ มาละแนวร่วม บ้านฤทธิ์ก็น่าอยู่ครับร่มรื่นครับ ไม่มีคนอยู่ครับ ฤทธิ์มันอยู่ดอมใต้มันมาได้นาน พร้อม
พร้อมละ
โอเค นานพร้อมเพกกับพร้อม ปุ้ยพร้อมกับพี่อันบ่พร้อมเอามาแล้วครับผ่านน้อย
ของจริงของแท้
เรียบร้อย เปิดเมไลโดนเมไลเปิด ว่าอะไรก็น้ำก็บ่มีกิน
น้ำมันลึกเลย
ไปซื้อน้ำแข็งปะเออกระติกบุ้ยบอกกระติกเลยเต็มที่บ้านเขาเต็มให้เดี๋ยวขอตังค์
จะไว้มา คือหาไปแหม ไปพูดนะ ว่าใครไก่มาตะกี้มา
น่าแข็บไข่อะคือน้ำแข็ง
นี่เป็นไข่
เอาเนี่ย
ใส่ก่อนมันจะได้เป็นไข่ไม่ได้แข็งนี่เป็นไข่ แหม แนวมันประเด็นกันเนี่ยบอกไข่ หาไปด้วยแหม
พัฒนา
ไปครับ
ไปไหน
ลุยกันเลย
อู้เมียงก็ได้วะเจ็บแอว ไปเราบอกกินนี่เขาเราบอก เอากับเข้าไปตัวเองอันเดียวพอ นกเอี้ยงแปลงหางบนหลังขานี่ฮะว่านี่ อู้ โอ้ไม่ใช่นกเอี้ยงมันเลี้ยง นกกระตัวกะ
คุกกี้กี้คุกกี้
มันเลี้ยงมาได้วะ เออมันไม่ได้อยู่กันเนาะมันไปปลูกกัน ป้าดหูหนูนี่ไม่อย่างมาหูใหญ่จังเลยวะ ไอ้ลูก ขุดแมงมันรู้นึกว่าหูหนู
ซ้ำหมายเก่าครับวันนี้
มันไปทางไหน
เอา
หมอเข้ามาด้วย
แน่ๆ โคกที่ขุยออก
แคบไข่ก็ว่าแคบหมาป่ะนี่ อื้อ โอ้ มา
เฮ้ย วิ่งมานะ นี่บ้านอยู่บ้านวะ อย่าไปคืน เอวบดี นึกว่าปิ่มอยู่บ้านเลยกินอ่ะ เดี๋ยวกระบกสิ
ไป น้อยถังมาใส่ขี้ดินก่อนหมดเลยอะ
โอ้ย โอ้ย ขี้ปุ๋ยเอา
ก่อนนะ เอารีดมันพาดตารางไว้นี่ก่อน
พอแล้ว
มาพวกนะตีพี่ไปนอนกับมันนะ
พอแล้ว
ฮะ
สีน้ำเงินนะ พอแล้ว เนี่ยนะ ถามเมียนะ
เอาไข่ไข่มันอันนะ ทะลุนะ กล้า <laughs> กล้านะ
เอาแป้งกันไหม
นักแล้วเจ้าหันแล้วคนใหญ่มาไม่เดียวเหลือเพียวรีคู่มึงอีแล้ว ก็เอาไปเก็บไว้ ไปให้ไหม ว่าอะไรปุ้ย ฮะ
ถ้ามันแหม่ คือมันเลยออกแล้ว ตีคุดแล้วนั่นเหรอ
อ๋อที่นั่น ไปโยน
มีไปที่ไหน ถ้าแบบหัวมันยืนในเก้าไฟเก้าหัวนั่น มีสันขึ้นเลย ตั้งหนุ่มไปเป็นมาหินนั่นหรอมะโคนลงไปว่ะ คุดสักเอี้ย ตั้งปืนเป็นมาหินมัน
เดี๋ยวเจอเสียนน้อยครับ มันเสียนหลังแหละนี่เสียนน้อย
ไปหยอก อีสานมันจะมีขุดแมงมันอย่างเขาเนี่ย มีแค่ภาคเหนือเนี่ยขุดแมงมันนี่นะ
ภาคไหนวะที่มันฮู้จักแมงมันนะ
ภาคอีสานภาคใต้ภาคกลางสามภาคเขามู้จักทั้งภาคแล้ว แต่ละหามามู้จัก
ดำจะกินละ
อย่างเหรอ
กินละ
แมงมันนะ
เออกินกัน สันมันอยู่ให้ได้มากินเลย สันแมงเหี้ยอะไรวะ
สีจุ่มนะดินนะ
ก็ยังขุดมานี่ไงล่ะ
ไอ้พ่อก็อยู่ยังเก่าอยู่
ยิง
ยิงแหม
เลย
ถ้ามันมีตังค์ให้ยิง มีตังค์เปิดเอาล้านตังค์ไว้ฮือวันละร้อยวันละร้อยบ่ไปเอาแหม
มีสักสีเก้า
น่าหากับมือหรอก
ไป
หาไปท่ากันเลยเหรอ
นึกว่าบอกไปเอา หนังใต้เลย
วันนี้มีอาการกันเนี่ยผม
เออเออ
วันนี้จะไปเหรอคนนัก
มีใส่สักคนอะ อยากการไหมนะ โอ้หาป้าขวาย
วันนี้ผมไปหาเมาแล้วเจ๊กา
ขวายเนาะเป็นขวายด้วยห้ามไปฮะ
ยิงแหม
ปะสั่งฝีมือ
1,400ยังไปเดียวนะ
การเลยนะ
โฮมสเตย์อ่ะ
ถ้าเป็นต้นม้วนเนี่ยไปเหรอ
เปิ้นเอาตัวคนเดียวชวนคนนั้นคนนี้
หนังเข้าไหน
เขา
เขาเห็นปะ ขึ้นบนเนี่ย พูดละไว้ มันก็พูดละไว้สองข้อมันบะ หูก็ไม่ได้นะ อยู่ได้ก็ได้
นี่นะมันอยากมันแก่นนะสูหูก็สูมาตอเบิ่น
อี
ขุดแมงมันแบบว่า
ที่เหลือบกเสาเฮียนก่อนนะ
อืม
เร็ว จูบเดินบานปุยปุย
ไหลตัวห้ามอยู่ล่ะ
ปืนนี้ปุยเขาเป็นเกึ่งบ้าน
ว่ากับแม่เนาะแมงมันพุ่งตายเนาะ
เออ นี่ก็แม่ แม่คือแต่ผมบุยบุยอ่ะ
เสาก็อีก
เอาไปกูด
ได้เหรอ
ไปได้ยัง
ได้ไพ่ไงว่ากับพวกพ่อพวกแม่ไอ้หัวแกงอกนี่
มาอีเลย นึงเอวว่าครึ่งอก
อกกะ
เป็นอกเนี่ย
กินมาหันก็เสาบ้านทิ้งก็อีกกูนึง ว่ากับแม่หายมันพาย
แม่หูเฮาบ่ต้องรีสวกอ่ะยังติอู้กันแล้วหูเฮาตกไม่กู้อ่ะ
เออ ตักน้องกูนะ
เอาเนี่ย นั่นจบ ออกพุดออกพุดเห็นไหม จุกเห็นไหม พลังขาดมั้ง
ยังเหรอ
พลังขาดมั้งเติมพลังมั้ง โอ้ เติมหนักนะปุ้ยน้องน้องเกียรติเนี่ยนะรถผัง
สักกำเนี่ย
รถผังแปลงนี่นะ
ผังตัวนี้แหละ
นั้นเนี่ยนะ
อีกเล่นมาแล้ว10 บาทนะ
ฮัลโหล
มันเตะแซ่บหัวแล้ว
<laughs> กำเดียวได้แล้วเว้ยอึกเดียวได้แล้วอ่า เว้ยน้อย
โอ้ย
คุยขวยขึ้นแน่
เนี่ยก็ยังแบบ หมด
มาอย่างนี้เฮ้ยหันหงแหละ
ข้างไม่แห้งถึงก็ไม่ใช่
อืม หมดก่อนอยู่วะ
ว่านะอาจารย์
เนี่ย พวกก็หมดเออพวกก็ว่ามึงมัน พวกก็บะ ตัวขาวเนี่ย
หมูอย่างที่พอคนเดียว
ห้องจางมือ
เออแม่ล้าน
พวกกับพวก
มันน่าจะเขา
ขาวทุกคน
กินนะต้มมันก็เพี้ยนไปหมดเลย ตัวห้องบด งาจ้ะ ลูกจ้ะ วันหยุดมันวันใดวันที่คุณต่อมากันครับ สามเมตร หมดหมด
คุณเนี่ยอยู่ข้างกระเป๋าคุณนะ
คุณนั่งอยู่ในเหลาไม่ละ เอาลูกหมอกสักว่า
ใส่บ้านเหมือนวันนะ
เดี๋ยวหาลอกขายปากดู อร่อย
เจอแล้วกะ
เหมือนล้อมาขายเนี่ย
เปิดครับ เปิด
เอาเนาะ
เจาะเลยพี่ เจาะเลยครับ
ออกเป็นแกนเลย โอ้ย แบ็คซ้ายพี่ ขวา
เพลงเปิด
หลังพี่ โอ้ นี่ครับพี่ พวกมัน
หัว หัวแล้วครับ
เหมาไม่เพกเลยเหรอ เปิดเพลงเปิดงานอย่าเปิดหัวพวกแมงมันเลยนะ ตั้งแต่เริ่มกันนะนี่ คุณติดต่อฟ้านี่เจ้าเรียบร้อยเลยนะ กูเขาเปิงเนาะ เขาหันเข้ามาเลย
ขึ้นเป็นแผ่นยังวันนั้นบ่ เอาปากกูแล้ว
เปิดประมูลปากครับ
ขนาดเต็งอ่ะ
เปิดประมูลตีร้อยหนึ่งครับ
เด้อเด้อเด้อ
มันกับปุ้ยมันกลับมาในปากไงน้อย
นะ
เด้อ
เงินต้องทาง
เปิดประมูลปากอยู่
ผีพาย โอ้ มันเล่นอยู่
นี่แม่มันน่าไง
แม่มันกะ
ว่าแล้ว
ที่เขายืนนี่มันหมดกะ
มาละ
เฮ้ยมันหมดเลย
นี่
เอาไป
ครบเลยครบแล้ว
คนเดียว
ตั้งปุ้ยหมดละแม่
เราคุย อ๋อ
ได้แล้วครับ ผ่าเข้าตอนไป
เขาออกเป็นเบ้ายังเอานั่นนะสีหน้าไข่มวยหน้าไข่มวย
มีเต็งนะครับเต็ง มาละมาละเห็นละ
เต็งมาเต็งมา
แผนกตักตัวนี้
เออ ลง
ต้องใส่ของนะครับเอา
ลงแหละลงแหละ
ตักแผนกตัก
เบ็ดกับมือได้น้อย
แผนกตัก ลง กินน้อยยำใช่ไหม ครับ เต็งงามเต็งงาม เต็งงามอยู่ ตกสักหากัน
กิน นี่แม่กินแม่ไหมเนี่ย
ไม่สบายใจลึก
ไป
เฮ้ย
แม่ไปอยู่ข้างสัน
เอาละบ่ที่โดนพบหำละ ได้
โคกว่าลูกไป ไปปุ้ยไป
เฮ้ย เอาเลยมาเลย
ได้ไรบุกโคกก่อน เรียบร้อยครับวันนี้ เจอแล้วครับวันนี้ กลับกัน ปิกละ
ออกปลาครับออกปลา ออกปลาแล้ว
รถนี่กันเบ็ดไปเลยยังนี่
นี่เห็นปุ้ยนะ
หนังเข้าอยู่งาน
นี่ว่าเป็นปีที่เพิ่งขวางเลย ที่ข้างใต้
แค่
ล่างกันมั้ง
นี่ถือว่าโค้งใหญ่กว่านี่ เนี่ยมันใหญ่เดี๋ยวมันก็
ปานกลางมันเต้ง ถ้ามันเต้ง ถ้ามันเต้งแบบหนักเลยนี่ มันแหยบหนักนะ เป็นแหยบหนัก แบ่งกับคนนั้นน่ะ
เดี๋ยวแบ่งไว้